สวัสดีครับผม besttimes YouTube นะครับ วันนี้เราพามาดูคอนโดกุ้งอย่างง่ายสไตล์ชาวบ้านนะครับ ทำง่ายๆครับ ก็อาจจะเป็นท่อสวยงามนะครับบางทีเราทำไม่ได้นะครับสำหรับคน มือใหม่ที่ไม่ค่อยรู้เรื่องช่างนะครับผม ทำแบบผมก็ได้นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมสาธิตการเจาะ ถังให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้เอามาประกอบนะครับผม ใช้ง่ายเลยครับปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม กับสายยางใสเลยครับ ไม่ต้องใช้ท่อเอ่อ ที่เป็นท่อ พี วี ซี นะครับผมเหมือนคนอื่นเขานะครับ พอมาถึงปั๊บนี่เจาะรูเลยครับ เอาเหล็กแหลมๆแทงนะครับ แล้วก็เอาไขควง ยัดเข้าไปอีกทีนึงครับให้รูมันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เอาที่ ให้ออกซิเจนนะครับทิ่มเข้าไปครับ เราสามารถปรับน้ำได้ ปรับแรงปรับเบาได้นะครับผม ส่วนสายยางนี้ก็ไม้วางทับครับ ชาวบ้านนะครับผม ถ้าช่างมาดูคลิปนี้นะครับกรุณานะครับผมไม่ต้องด่าผมนะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะครับผม ผมทำแบบสไตล์ชาวบ้านนะครับผม ปลายสายยางก็ไม่ต้องมีอะไรมัดครับ พลาสติกหนังยางครับผม มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเราไม่ ไม่เน้นที่ชิ้นงานนะครับแต่เน้นที่การใช้งานนะครับผม มาออกตัวไว้หน่อยนะครับเผื่อมีช่างของมาดูนะครับผม อ่าไม้วางทับอะไรก็ได้ครับ ผมมีไม้ก็ไม้มาวางทับไว้ นี่ลงมาข้างล่างปุ๊บ ปล่อยลงมาเลย กุ้งสี ไม่ต้องกรองอะไรทั้งนั้นกุ้งสีก็ได้ออกซิเจนด้วยนะครับผม เพราะยังไงก็ต้องถ่ายน้ำมันทุกอาทิตย์อยู่แล้วกุ้งสีนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องกรองครับลงมาเลยครับ พออาทิตย์หนึ่งก็ถ่ายน้ำอยู่แล้วนะครับผม อืมมาปุ๊บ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  นี่ครับผม ง่ายๆครับ กล่องเหล่านี้ในอินเทอร์เน็ตก็มีขายแล้วนะครับ กล่องแบบไม่ต้องน็อกอ่า ชั้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องมา เอาเหล็กฉากเจาะรูให้ลำบากนะครับนี่ครับผมก็ใช้ไม้พาด กับถังใหญ่ ลงไปก็เราไม่ต้องกรองครับ ลงไปที่กุ้งเลยครับเสร็จแล้วก็ดูดมันขึ้นมานะครับวน พออาทิตย์หนึ่งผมก็ถ่ายครับผมเพราะผมถ่ายน้ำทุกอาทิตย์อยู่แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องกรองครับผม อ่านะครับปุ๊บ น้ำก็ลงมา ครับ ครับ นะครับง่ายๆครับ ถังใบใหญ่ กล่องคอนโด ไม้หน้าสาม แล้วก็หาไม้วาง ไม้ก็วางอย่างเงี้ยครับ อืมวางอย่างนี้ให้มันรับหัวท้ายแล้วตรงกลางให้ ให้รูมันลงมานะครับผม เนี่ยครับ คอนโดอย่างง่ายสไตล์ชาวบ้านของจริงครับผม ขัดใจช่างนิดนึงนะครับผมแต่ก็ สาธิตให้กับคนที่เขาไม่มีความรู้ด้านช่างนะครับผมดูก็คือทำง่ายๆนะครับเราไม่เน้น ความสวยงามนะครับแต่เน้นการใช้งานนะครับคำนี้ผมจะ พูดบ่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันไม่สวยงามจริงๆแต่ใช้งานได้ไหมได้ครับ นี่นะครับคอนโดกุ้งชาวบ้านง่ายๆสไตล์ผมนะครับผม besttimes YouTube ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม